สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็มาอัปเดตกันอยู่เป็นประจำค่ะ บันทึกปิ่นนะคะของหยางจือของพวกเรามีกำหนด on air แน่ๆในเดือนตุลาคมปี 2025 นะคะ ในที่สุดก็ได้ดูจนได้ค่ะ แล้วก็จำนวนตอนเนาะมีคนบอกว่าโอ้ไม่ต่ำกว่า 60 นะคะ 60 ตอนกันเลยทีเดียว เพราะว่านะคะมีการ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วในประเทศจีนเนาะไม่ต้องกำหนดว่า maximum คือจำนวนตอนสูงสุดจะต้องอยู่ที่ 40 ตอนแล้ว แล้วที่สำคัญในตอนนี้นะคะหนึ่งในนักแสดงนะที่แสดงอยู่ในเรื่องนี้ซึ่งมันก็ยาวนานมาแล้วสำหรับบันทึกปิ่นนะคะ นั่นก็คือคุณเฉินเจ๋อหยวนของพวกเรา ด้วยความนิยมแล้วก็การจราจรที่หนาแน่น แล้วก็มูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นในวงการบันเทิงของคุณเฉินเจ๋อหยวนนะคะก็มีการ เพิ่มนะคะเพิ่มขึ้นแบบตัดต่อบทของคุณเฉินเจ๋อหยวนออกมาให้มากยิ่งขึ้นอีกถึง 20% ด้วยกันนะคะโอ้แต่แล้ว <laughs> แหมเอาใจนะคะเอาใจสาวๆนะคะที่อยากจะดูผลงานของคุณเฉินเจ๋อหยวนเป็นอย่างมากเลยค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ คุณเฉินเจ๋อหยวนตามนวนิยายต้นฉบับคือเขาจะเล่นเป็น คู่รักนะคะในวัยเด็กขบเพาะของหยางจื่อเนาะซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาเป็นตัวละครที่สำคัญมากเลย ซึ่งทำให้นางเอกของเรานั้นต้องมีความผิด แล้วก็กลายมาเป็นนักโทษของใต้ล่าเนาะของแคว้นนี้ ก็เพราะว่าเขาดันนะคะไปให้การนะคะยืนยันว่าคนที่เขาแบบสงสัยมากที่สุด แล้วก็คนที่จะต้องเป็นผู้ที่ฆ่าทั้งครอบครัวของตระกูลนางเอกก็คือตัวของนางเอกเองนะคะนี่คือความพีคของบทของเขา แต่ว่ามันจะคลายปมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นอะไรที่แบบน่าดูมากสำหรับบันทึกปิ่นค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเนื้อข่าวที่เขียนถึงเกี่ยวกับเรื่องบันทึกปิ่นที่กำลังจะ on air ในเดือนตุลาคมนี้มีมาอย่างไรบ้างนะคะตามข่าวนะคะก็คือสถานีโทรทัศน์เนี่ยก็เพิ่งปรับตารางงานไตรมาสที่ 4 ซึ่งก็เป็นไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วค่ะ ละครนะคะเรื่องบันทึกปิ่นนั้นที่ทุกคนรอคอยมานาน ก็จะ on air ตอนแรกในไตรมาสที่ 4 ของปี 2025 ก็คือเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็มีการปรับนะเนื้อเรื่องขึ้นมาด้วย ทางสถานีทำการตัดต่อใหม่เรียบร้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับน้ำหนักบทบาทของเฉินเจ๋อหยวนค่ะ ละครเรื่องบันทึกปิ่นของหยางจือนั้นนะคะ เรื่องราวมีความเข้มข้นและทึกขวัญมากแม้กระทั่งทางเกาหลีใต้ก็ได้นำไปดัดแปลงแล้วเนาะสำหรับนวนิยายต้นฉบับนะคะ ส่วนในเวอร์ชั่นของหยางจือนี่เราจะได้เห็นของจริงนะคะ เพราะว่าเจ้าของวรรณกรรมเนี่ยเป็นคนจีนที่เขาเป็นคนเขียนนั่นเอง เนื้อเรื่องมีความยากมากสำหรับคดีต่างๆ แล้วก็โยงใยทุกอย่างเชื่อมไปจนถึงคดีหลักที่สุดนะคะของความลึกลับเนาะของพระเอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นแล้วเรื่องนี้ก็แน่นอนอะไรที่จะมาสร้างความลำบากให้อ่องได้ล่ะ ก็ต้องเป็นระดับเต้นะคะ เต้มีปัญหาทำให้เรื่องนี้ทั้งเรื่องมันก็วุ่นวายไปเรื่อยๆค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เดิมก็โปรเจกต์ที่ตั้งเอาไว้นี่เป็นโปรเจกต์แบบ S+ นะคะ ทุนไม่อั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าก็ต้องเลื่อนการเขาเรียกว่าอะไรอะเลื่อนการ on air มาโดยเรื่อยๆเลยนะคะ เนื่องจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกี่ยวกับพระเอกหนุ่มนะคะ ก็คือคริสวูนั่นเอง แล้วก็ทางทีมงานเองก็จึงได้รีบไปดึงคุณเผิงกวนอิงมานะคะ ในช่วงลักษณะที่ในตอนนั้นคดีความเนาะของคุณคริสวูได้มีการตัดสินเรียบร้อย แล้วก็คุณคริสวูก็ผิดจริงก็ต้องเข้าไปนะคะ ไปดูแลรับผิดชอบผลของการกระทำในสิ่งที่ตัวเองทำแบบผิดกฎหมายไป ก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำนั่นเองก็เลยต้องดึงคุณเผิงกวนอิงมาถ่ายทำใหม่ ซึ่งมีอยู่2แบบด้วยกันนะคะ บางฉากนี้ก็เพียงแค่ใช้หน้าของคุณเผิงกวนอิงมาตัดต่อเข้ากับรูปร่างนะคะของคุณคริสวูก็คือใช้ AI แทนไป ซึ่งก็เสียเงินเสียทองเยอะอยู่เช่นเดียวกัน แต่ว่าจุดเด่นนะคะที่คุณเผิงกวนอิงที่ได้มาเป็นพระเอกในเรื่องนี้ก็เพราะว่าอาจจะเป็นที่สีผิวด้วยแล้วก็ที่ขนาดตัว เพราะว่าทั้งคุณคริสวูแล้วก็คุณเผิงกวนอิงนั้นมีผิวค่อนข้างเข้มนะคะ เป็นพระเอกจีนในโทนแบบสีเข้มนิดนึงแล้วก็ความสูงความตัวโตของทั้งคู่ก็คือจะได้ไม่ต้องมีความแตกต่างมากอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนต้องถ่ายซ้ำบางฉากใหม่ด้วยนะคะ โดยเฉพาะนอกฉากเข้าพระเข้านางก็เข้าใจได้นะคะ ต้องเป็นแบบความเรียวๆอะไรเงี้ย ซึ่งก็ทำกันสำหรับคุณหยางจือเองก็ 20 วันนะคะ ตามข่าวที่เคยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ดังนั้นแล้วโปรเจกต์นี้ก็จึงยังสามารถที่จะกลับมา on air ได้นั่นเองค่ะในช่วงที่มีข่าวลือนะคะ ว่านวนิยายที่มีนางเอกชื่อดังนั้นถูกนำมาเขียนตำนานใหม่แบบยิ่งใหญ่เนี่ย ก็มีการแบบตื่นเต้นกันมากเลย เพราะบันทึกปิ่นนี้มีการแปลอยู่หลายภาษานะเพื่อนๆถึงขั้นระดับ 7 ภาษากันเลยทีเดียว มันเป็นเรื่องราวที่ระทึกขวัญน่าตื่นเต้น แล้วก็คนแต่งคือเก่งมากเลยนะคะ คุณเซอร์เซอร์ชิงหานใช่ไหมนี่ก็คือเป็นชื่อไอ้นั่นนะ เป็นชื่อนามปากกาของเขานะคะนี้หลังจากที่เอามาทำเป็นละครก็คง ตอนนี้อาจจะพูดได้ว่าหยางจือต้องเป็นบทเด่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คงจะลดบทบาทของพระเอกลงไปอย่างมากเช่นเดียวกันนะ แอดวานคิดว่า เพราะว่า ถ้าถ่ายพระเอกมากมันก็ต้องสิ้นเปลืองเงินทองเยอะใช่ไหม <laughs> แต่อย่างไรก็ตามพวกเราก็ต้องรอดูเนาะ เพราะว่าผลงานเรื่องนี้ก็ทุกคน หลายหลายคนอยากดูมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคุณเฉินเจ๋อหยวนของพวกเราได้เพิ่มขึ้นมานะ 20% มากขึ้นจากที่แต่เดิมได้แบบตัดต่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับในตอนนี้ถ้าเพื่อนๆนับกันไม่ถูกยังอยู่ในระดับ10 นิ้วของเรานะคะ ยังคงนับได้ คือถ้ารวมปี 2025 เข้าไปด้วยก็เกือบจะ 6 ปีเต็มแล้วนะคะ แล้วก็ทุกๆปีเราก็จะได้ยินข่าวลือซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลังจาก 3 ปีมาแล้วเนาะว่าจะต้องได้ on air แน่ๆเลย on air แน่ๆเลย แต่ว่ากลายเป็นว่าเรื่องนี้ก็จะ 6 ปีแล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอยไหมเดี๋ยวพวกเราก็จะได้เห็นกันในเดือนตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนพวกเราจะได้เห็นดาราหลายๆท่านในนี้ซึ่งหน้าละอ่อนกันมากเลย 6 ปีผ่านไปแล้วเพื่อนๆค่ะ โดยเฉพาะคุณเฉินเจ๋อหยวนนะคะ ตอนนี้มีแฟนคลับอยู่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะ แอบรักให้เธอรู้นะคะ แล้วก็แหมต้นมะกอกของพวกเราเล่นดีมากเลยนะคะ แต่ว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่อดหวานแบบทำใจไม่ได้ที่จะไปดูย้อนอีกรอบหนึ่งไม่ได้ดู rerun ไม่ได้นะคะ ดูรวดเดียวจบแล้วก็พอเลยบ๊ายบาย เล่นดีจัดทิชชู่แบบกองเต็มๆเลยนะคะ ก็มีการคาดหมายกันว่าถ้าเรื่องบันทึกปิ่น on air เรื่องนี้ก็คงจะทำให้ทั้งนักแสดงในเรื่องแล้วก็รวมทั้งเรตติ้งแล้วก็การคืนทุนต่างๆ ก็มีการจับตามองเช่นเดียวกัน เพราะว่าเรื่องนี้โอ้โหค่ะ S+ เพื่อนๆ ไม่ต่ำกว่าระดับแบบ 3 ถึง 500 แบบล้านหยวนเพื่อนๆ <laughs> ณตอนนั้นนะณตอนนั้น เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมาบวกๆใช่ไหมกับสิ่งที่ต้องใช้ AI แล้วก็กับสิ่งที่ต้องมาเปิดกอง ชั่วคราวอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ในตอนนี้นะก็มีเรื่องราวเนาะคุณหยางจือกำลังถ่ายทำนะซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งนะคะ Business Family แล้วก็ทางด้านคุณเฉินเจ๋อหยวนเองก็ถ่ายทำเรื่องที่แสดงคู่กับคุณอู๋จินเหยียนนั่นเองนะคะ ก็ทั้งคู่ก็กำลังโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงแบบไม่แผ่วกันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่รอชมบันทึกปิ่นอยู่บ้างนะคะ ก็อย่าลืมมาเนาะรวมกลุ่มกันแล้วเดี๋ยวตอน on air เดี๋ยวพวกเราก็มารัวๆกันนะคะ เรื่องนี้ก็อยู่ที่ Tencent Video เดี๋ยวพวกเรารอดูกันที่ WeTV Thailand นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ